วิธีเสริมธาตุทั้งห้าตามธาตุเกิด ธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุทอง ธาตุน้ำ ธาตุไม้วิธีเสริมธาตุไม้นั้น ของใช้ควรเน้นเป็นสีเขียว ไม่ว่าจะเป็นเขียวโทนใด ส่วนอัญมณีควรเป็นหยกสีเขียว ควรทำบุญโลงศพ ทำบุญบริจาคหนังสือ ธาตุไฟ วิธีการเสริมธาตุไฟ คือควรใช้เน้นสีของที่เป็นโทนร้อน เช่น สีแดง สีส้ม สีแสด ส่วนอัญมณีที่ควรใช้ควรเป็นทับทิมสีแดง พลอยสีแดง ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับไฟ เช่น ถวายเทียนพรรษา ถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ธาตุดิน วิธีเสริมธาตุดิน ของใช้ควรเน้นเป็นสีครีม สีเหลือง สีน้ำตาล อัญมณีที่ควรใช้เป็นโกเมนสีเหลือง ควรทำบุญด้วยการบริจาคที่ดินให้วัด กระเบื้องหลังคา กฐินผ้าป่า ธาตุทอง วิธีการเสริมธาตุทอง หากใส่ทองจะช่วยเสริมดวงให้ได้ดียิ่งขึ้น แต่ควรใส่พอประมาณ เพื่อป้องกันอันตรายจากมิจฉาชีพ ควรทำบุญด้วยการเททองหล่อพระ ไหว้พระปิดทอง หรือปิดทองลูกนิมิตให้ครบเก้าวัด ธาตุน้ำ วิธีการเสริมธาตุน้ำ ของใช้ส่วนตัวควรใช้เป็นสีโทนเย็น เช่น สีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม ควรทำบุญด้วยน้ำ นม หรือบริจาคเลือด